เป็นยังไง ทุกคน เรารู้สึกนะ ว่าหัวใจเราเต้นแรงกว่าปกติอะจริงๆเนี่ยทุกคนฟังดิทุกคนฟัง สวัสดีครับอย่างไรเช่นเคยนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเอาละครับทุกคนวันนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมารีวิวน้ำหอมกลิ่นใหม่นะครับที่เพิ่งออกมาแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะฮะซึ่งแอบบอกเลยนะครับว่ายังไม่มียูทูบเบอร์คนไหนเนี่ยในเมืองไทยนะครับได้เอามารีวิวกันนะครับเพราะว่าแอบไป search มาไงแล้วก็ยังไม่มีนะฮะเอาล่ะหลายคนที่เห็นชื่อคลิปก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมารีวิวน้ำหอมของ Montblanc นะครับ Legend Red นะฮะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะนะจะเอามา compare กันนะครับระหว่างกลิ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Legend Red นะฮะกับกลิ่นในตำนานนะครับ Legend นะครับเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ได้ดมกันให้ได้ดมให้ได้ดูให้ได้กลิ่นกันแบบว่าชัดเจนแจ่มแจ้งไปเลยนะครับว่ากลิ่นไหนเนี่ยปังกว่ากันนะฮะแต่ นี่นะครับ Montblanc Legend Red นะครับนี่จะบอกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับเขาเป็นกลิ่นที่ทำออกมาเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับของน้ำหอมในตำนานชื่อดังของ Montblanc นะครับก็คือ Montblanc Legend นั่นเองจะบอกว่าขวดเขาสวยมากๆนะครับนี่ตรงฝาของเขานะครับก็จะมีคำว่า Montblanc นะครับนี่จะบอกว่าเท่แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะครับขนาดที่นัดได้มานะครับก็คือเป็นขนาด 30 มิลลิลิตรนะครับก็เป็นขนาดแบบว่าเล็กๆนะสามารถแบบพกพาไปได้นะครับจริงๆต้องออกเสียงว่าอะไรอ่ะทุกคนออกเสียงว่าอะไรกันอ่ะ Montblanc Montblanc โอเคแล้วแต่จะเรียกละกันเดี๋ยวจะมาลองดมกลิ่นก่อนเลยนะครับนี่ หอมมากหอมตั้งแต่เปิดฝาคืออันเนี้ยแบรนด์เขาเคลมไว้ว่าเขาเป็นน้ำหอมกลิ่นที่พอเราฉีดแล้วอ่ะจะทำให้คนรอบข้างอ่ะใจเต้น รัวมากเลยนะรัวมากจะทำให้คนรอบข้างที่ได้กลิ่นน่ะใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักคือแบรนด์เนี่ยเขาตั้งใจว่าเขาอยากให้ใครก็ตามที่แบบว่าได้กลิ่นนี้นะรู้สึกว่าเหมือนโดนปลุกขึ้นมานะครับให้รู้สึกตื่นตัวซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบเกินจริงหรือเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองฉีดนะ เป็นยังไง หอมมากจะบอกว่ากลิ่นเขาสดชื่นนะเขามีความแบบสดชื่นกลิ่นเขามีความแบบ unique นะ unique แล้วก็ไม่เกลื่อนนะไม่แบบฉีดแล้วแบบว้ายเหมือนกลิ่นนี้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่คือกลิ่นมีความแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับของ Montblanc นะครับ ทุกคน เรารู้สึกนะ ว่าหัวใจเราเต้นแรงกว่าปกติอะจริงๆเนี่ยทุกคนฟังดิทุกคนฟัง ได้ยินปะ กลิ่นเซ็กซี่มาก กลิ่นเซ็กซี่มีความเย้ายวน มันเย้ายวนจริงๆนะ คือมันรู้สึกแบบมันเป็นกลิ่นที่ดมแล้วรู้สึกว่ามีเสน่ห์กลิ่น top note ของเขานะครับ เขาเป็นกลิ่น blood orange นะครับ เขาจะมีความสดชื่น จะมีความแบบมีเปรี้ยวนำ มันเป็นกลิ่นส้มกับเกรปฟรุตอะเพราะฉะนั้นกลิ่นแรกที่เราได้กลิ่นอะมันก็จะมีความแบบสดชื่นนะครับ มันจะมีความสดชื่นตั้งแต่กลิ่นแรกเลย ต่อมากลิ่น middle เนี่ยเขาก็จะมีความแบบ aromatic นะครับ ดมแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายนะฮะเขาก็จะมีแบบ clary sage lavender นะครับ พอเราดมแล้วเราก็รู้สึกว่าเออแบบผ่อนคลายล่องลอย แล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะครับ base note เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบ woody woody หน่อยๆนะ กลิ่นไม้มะฮอกกานี มันก็จะเพิ่มความเย้ายวนนะ ปลุกเร้าอารมณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับเรารู้สึกเราดมแล้วเราก็อยากได้กลิ่นอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพอแบบอยากจะแบบอยากจะดม อยากจะดมเรื่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดว่ามีคนฉีดมาเราเดินผ่านเราอยากจะเอาหน้าเข้าไปซุกเข้าไปแทรกเข้าไป character นึกถึงใคร ขอนึกก่อนนะนึกถึงใครดีอะอบอุ่นเซ็กซี่ นุ่มนวลพี่ก้องสหรัฐ พี่โป๊ปธนวัฒน์พี่ติ๊กเจษฎาพรผลดี ประมาณนั้นเลย กลิ่นนี้นะครับเขาเป็นeau de parfum เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นเขาก็จะมีความแบบติดทนนะ ติดทนยาวนาน นัดว่า 6-8 ชั่วโมงเนี่ยเอาอยู่ เมื่อวานเนี่ยลองฉีดแล้วนะครับ ช่วงแบบ 2-3 ชั่วโมงแรกเนี่ยรู้สึกเลยว่ากลิ่นมันแบบฟุ้งมาก กลิ่นฟุ้งมากคือแบบอย่างเงี้ยคือแบบได้กลิ่นเลยนะครับแบบเดินผ่านอย่างเงี้ยได้กลิ่น แล้วหลังจากนั้นนะครับประมาณแบบ 6-8 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นก็ยังติดทนอยู่นะ แต่ว่าเขาก็จะติดตามผิวเรานะครับส่วนสถานที่เนี่ยฉีดไปไหนได้บ้างนะฉีดไปออฟฟิศได้ขึ้นรถไฟฟ้าคนไม่ตีหัวนะกลิ่นไม่ทำร้ายคนรอบข้างแล้วก็สภาพอากาศในเมืองไทยแบบร้อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ฝนตกอบอ้าวนัทก็ว่ายังเอาอยู่นะนัทว่ามันก็เข้ากับทุกๆ สภาพอากาศนะครับฉีดไปเที่ยวกลางคืนได้เลย ออกล่าได้เลยนะ เพราะว่ากลิ่นเขาแบบว่ามีความแบบเซ็กซี่ ก็เอาไว้ว่ากลิ่นนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออพอดมแล้วเราก็หอมแล้วก็ใช้ได้กับหลาย ๆ โอกาสนะครับก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เราชอบละกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะมา compare กับอีกกลิ่นหนึ่งนะครับก็คือเป็นกลิ่นน้ำหอมในตำนานนะฮะ Montblanc Legend นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนัดได้ไซส์ขนาดทดลองมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองฉีดแล้วเราจะมาลองดมนะครับแล้วจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ากลิ่นไหนเนี่ยถูกใจเรามากกว่ากันนะฮะเดี๋ยวข้างนี้นะครับจะฉีดด้วย Montblanc ขวดสีดำแล้วกันนะฮะอ่ะลองฉีดเลย กลิ่นต่างกันนะ กลิ่นค่อนข้างต่างกันเลยอะรู้สึกแบบต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย กลิ่นแรกของเขานะครับ กลิ่นของใบสับปะรดนะฮะ แล้วเขาก็มีกลิ่นของใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็คือจะมีกลิ่นของลาเวนเดอร์มาผสมด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้กลิ่นมันแบบนุ่มขึ้นละมุนขึ้นมันก็จะเป็นเขียวแบบกลิ่นเขียวนุ่มๆอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็จะมีแบบ citrus จางๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าพอมันดมแล้วมันก็จะมีความแบบเออผ่อนคลายสดชื่น ซึ่งเราชอบนะ เรารู้สึกว่าเราชอบนะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบว่า กลิ่นฉุนเตะจมูกนะมันก็ยังมีความแบบ soft ๆอะไรอย่างนี้อยู่นะmiddle note เนี่ยจะมีกลิ่นโทนของผลไม้นะครับกลิ่นแอปเปิลแดงคือแบบชัดเจนมาก กลิ่นแอปเปิลแดงผสมแบบว่าคลุกเคล้านะครับกับผลไม้อบแห้ง ซึ่งพอมันดมแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเป็นกลิ่นที่แบบนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยละมุนละมุนนะครับโทนผลไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาไม่ได้หวานนะเขายังแบบมีความเป็น woody woody เข้ามาเบรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความแบบความเป็นผู้ชายอยู่นะกลิ่นเขาก็ยังมีความแบบกลิ่นผู้ชายที่ชัดเจนอยู่นะฮะเพราะว่าตัว base note เนี่ยเขาก็จะมีกลิ่น woody เป็นกลิ่นของพวกไม้จันหอมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งกลิ่นเขาก็จะเป็นกลิ่นที่หอมนุ่มสะอาด จริง ๆ อันนี้เขาใช้ได้แบบใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ ทุกเพศทุกคือผู้หญิงก็ใช้ได้นะ เรารู้สึกว่ากลิ่นเขาก็ค่อนข้างจะเป็นแบบเออยูนิเซ็กซ์พอสมควร ต้องเหมือนแบบฉีดแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ ก็ใช้ได้กับทุกๆสถานการณ์นะครับ ใช้ไปวันทำงานใช้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยกลางวันกลางคืนใช้ได้หมดเลย ตัวนี้ที่นัดได้มานะครับ กลิ่นเขาก็เป็นeau de parfum เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย6-8 ชั่วโมงก็ติดทนแต่ถ้าถามว่าชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันนะเลือกไม่ได้อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ชอบทั้ง 2 กลิ่นเลยนะ อ่ะเอาเป็นว่าใครแบบว่าดูคลิปนี้แล้วอยากจะไปลองดมนะครับ ก็สามารถไปลองดมได้นะ ตาม Beauty Department Store ทั่วประเทศเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปให้นำมารีวิวน้ำหอมแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ละกันนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้หรือถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบาย